สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับ พบกันวันที่สามพฤศจิกายนนะครับ ก็เดี๋ยววิเคราะห์ว่าให้แนวทางแล้วเข้าอะไรบ้างนะครับ ไม่เข้าอะไรบ้างนะครับ ค่อยไปต่อกันวันที่สี่พยนะครับ เมื่อวานก็จะให้เป็นรูดบนสอง สี่ หก แปดนะครับ ก็จะเข้า วันนี้บนก็จะเข้าสองเข้าสี่เข้าหกนะครับ ก็ได้ไปสามนอยนะครับสามนอยเลยนะครับใครรูด แล้วก็เป็นเลขชุดที่ให้ไปนะครับ หก หนึ่ง หก สี่ แล้วก็หก เจ็ดนะครับ ก็เข้าหก เจ็ดนะครับ ชุดนี้ก็เข้าหก เจ็ดนะครับ ก็แนะนำว่าให้ให้ให้ ให้ตามให้ครบชุดนะครับ แล้วก็เน้นตัวที่เราชอบนะครับ เพราะว่ามันมาตัวเก่านะครับ มันมาตัวเก่าด้วยนะครับ แล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดครับ ก็มาเป็นหนึ่งสี่นะครับ เป็นหนึ่งสี่สลับกับหนึ่งเจ็ดเลยนะครับ ตัวนี้หนึ่งสี่ นะครับหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดก็เข้านะครับ เข้าหนึ่งสี่ นะครับ เมื่อวานหนึ่งเจ็ดวันก่อนนู้นก็หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เยี่ยมมาก นะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะหนึ่งเจ็ดอีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เขาเยอะอยู่นะครับ เขาหนึ่งชุด เขาชุดสองเนี่ยที่บอกว่าให้เลือกหนึ่งชุดนะครับ เวลาเล่นนะครับ ใครเลือกรูดอ่ารูดบนก็ได้ไป จะเลือกเป็นชุดนี้ก็ได้ไป เลือกชุดนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเลือกเป็นเจ็ดบนก็ได้วันนี้เจ็ดมาสองครั้งนะครับ ก็ได้ไปนะครับ มาหกเจ็ดเจ็ดสามนะครับ ก็สองเด้งนะครับ ได้สองน้อย ก็ที่บอกชุดนี้ก็มากะแล้วนะครับ ต้องวนเวียนมาก็เลยเขียนให้อยู่นะเมื่อวันที่สามนะครับ วันที่ยี่สิบห้าอ่าสองห้าสองสามสองแปดนะครับอ่าก็วงไว้สองแปดไม่เข้าแต่ไปเข้า สองห้านะครับสองห้านะครับ ก็ชุดนี้ทั้งก็ยังเข้าดีอยู่นะครับพวกนี้ก็ลองตามต่อนะครับ ชุดนี้ยังมาแน่นะครับ ก็แนะนำว่าให้ให้ให้ตามให้ครบเพราะว่ามันมาเลขเก่านะครับ อย่าลืมเลขเก่านะครับอย่าตัด นะครับ ให้ตามให้ครบเบาๆห้าบาท แล้วก็ตัวที่ตัวที่ยังไม่มาก็ตามเยอะหน่อยนะสองแปดสองสามนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้ อันนี้ลองรวบรวมมานะ จริงๆก็ยังมีอีกนะครับ เอาแค่ประมาณนี้ก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปดู ไปดูเจาะเลยนะครับ สี่นะครับสี่พยนะครับ แนวทางจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค ก็เริ่มจากสูตรที่หนึ่งก่อนบนก่อนนะครับมาบนนะครับ บนวันนี้เป็นไงบ้างครับ ก็มาคู่จริงนะครับ ใครรุดคู่ก็ได้นะครับ ประมาณก็ให้อยู่นะ ให้เป็นแนวทางว่าบนจะมาด้วยคู่ก็ได้สองได้สี่ได้หกก็ได้ไปสามนอยนะสามนอยนะครับสามนอยเหมือนเดิมฉันก็ยัง มันก็ยังเป็นสอง สี่ หก แปดนะครับ บนสรุปง่ายๆนะรูดไปนะครับ โอเคจบ สูตรสองล่างก็เหมือนเดิมครับ ล่างก็ยังมาดีอยู่นะครับสอง สี่ หก แปดรูดไป ขาดอะไรสอง สี่ สอง สี่ แปดขาดหกเด่นหก เด่นหกเน้นหกนะครับอ่าหรือใครจะรูดแค่หกล่างเนี่ยอ่าสำหรับคนงบน้อยอ่ะก็รูดไป นะครับ ส่วนบนสอง สี่ หกอ่าบนนะครับ บน เด่นแปดอ่าก็รูดไปตัวเดียวก็ได้นะครับโอเคนะ แล้วก็สูตรต่อมาก็เป็น ทีละตัวเลยนะครับอ่าสองห้านะครับที่ออกวันนี้ก็มาอยู่ในชุดของสองสาม สองห้า สองแปดนะครับอ่าวันนี้ตามต่อนะครับวิธีตามก็คือ เด่นตัวที่ยังไม่มานะครับสองห้ามาแล้วนะก็เด่นสองสาม สองแปดนะครับชุดนี้มาดีมากนะครับที่บอก มาติดกันไม่หายเลยนะครับ มาเรื่อยๆเลยนะครับต่อเนื่องกันเลยจนกระทั่งวันนี้นะ น่าสนใจนะครับตามเลขชุดนี้ก็เล่นชุดเดียวนะครับจบสี่นอยนะครับตามไปครบอย่าทิ้งเลขเก่านะครับฮานอย สองห้าก็อาจจะเป็นห้าสองนะครับ ต่อมาสามสี่คืออะไรครับ นี่คือนี่ครับ อ่าสามสี่ก็คือเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ เจ็ดสี่หนึ่งนะครับสูตรของผมเองนะครับอ่าก็เข้าจริงเหมือนหกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ดนะครับ แล้วก็มันอ่าแล้วก็มาใส่ของเราก็เอามาใส่ของชุดที่เป็นหลักสิบสามนะครับสามสี่ สามเจ็ด สามหนึ่ง นะครับวันนี้ก็เข้าไปแล้วนี่ครับสามสี่ สามเจ็ด สามหนึ่งเข้าหมดสามตัวเลยครับจากสูตรอันนี้ให้ก่อนอยู่แล้วเห็นไหม ยังไม่น่าเชื่อเลยมาดูเลย เนี่ยสูตรมหัศจรรย์หนึ่งสี่เจ็ดไปใช้ได้นะครับ วันนี้เข้าสามตัวเลยนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะมานะครับชุดนี้จะมาซ้ำนะครับโอเค เก้าสอง เก้าสี่นะครับตามได้อยู่นะครับถ้าไม่ชอบก็ตัดไปนะครับมาบ่อยแล้ว หนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่เจ็ดเหมือนเดิมนะครับอ่า หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดมาติดกันสามวันนะครับ หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งสี่นะครับ แปลกมากเลยนะครับโอเค ต่อนะครับต่อเลย แล้วก็สามหนึ่งพูดไปแล้วใช่ไหมสามหนึ่งโอเคสามหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้ จะกลับด้านเป็นหนึ่งสามอ่ะจะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับกลับด้านก็จะกลายเป็นสามห้าแปดชุดนี้น่าสนใจนะครับ กาดาไว้เลยนะครับ นะครับอ่านะครับหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะครับแนะนำชุดนี้แนะนำเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งสามมาทีไรหนึ่งห้าก็จะมาแล้วแล้วก็หนึ่งแปด นะครับ โอเคแนะนำไปแล้วนะครับแนะนำไปแล้ว ถัดมานะครับแปดห้าคู่กับอ่าสาม นี่ประมาณนี้นะแล้วก็แปดสาม นะครับ แปดห้าจะมาเป็นห้าแปดนะครับระวังนะครับ สามห้ามาอยู่คู่กันนะสามห้าแปด นะครับแล้วเดี๋ยวจะดูว่าวันที่วันนี้นะครับ สามสี่ สามเจ็ดอ่า โอเคนะเกือบไปแล้วครับ เลขสำคัญด้วยนี่เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปดโอเคนะ วันนี้มาเจ็ดสามแล้วตามต่อนะครับเจ็ดห้านะครับ ก็ต้องตามทั้งหมดนั่นแหละครับแล้วก็เด่นเจ็ดห้า เจ็ดแปดนะครับที่ยังไม่มาอ่าวันที่หนึ่งวันเลขที่ออกวันนี้นะครับมันจะมาจากเลขที่ มาจากวันที่หนึ่งพยนะครับเราดูหนึ่งพยนิดนึงนะครับ มันก็เป็นดึงที่บอกนะครับก็ดึงเลขไปกันมานี่แหละ เลขเก่านะครับไปออกวันนู้นมาออกวันนี้นะครับนี่นะครับ ถ้าสมาชิกเขา ก็อาจจะเคยฟังแล้วนะครับที่ว่าผมจะไปหาว่าเออไอที่จะหาว่าวันที่สี่เนี่ยเขาไปเอาเลขมาจากวันไหนนะอ่านี่ก็จะเริ่มดูนะครับ วันที่หนึ่งก็มีหนึ่งสี่มีหกเจ็ดมีห้าแปดเห็นไหมครับ เป๊ะเลยครับเอามาสามตัวเลยครับ ฉะนั้นเราก็จะตามต่อนะครับ ว่าอะไรมันหายไปนะครับอะไรที่มันยังเอามาไม่หมดนะครับก็มีก็เริ่มมีแปดศูนย์ มีศูนย์แปด ศูนย์พวกนี้มานะครับวันที่สี่นะครับเพราะว่าวันนี้ เพราะว่าอ่าศูนย์ไม่มานะครับซึ่งปกติจะมาไม่จะมาบ่อยมาก แทบไม่ขาดวันเลยนะครับ ไม่ใช่เป็นสูตรที่แบบมาหนึ่งวันหายสองวันนะสูตร นะครับตามได้นะครับพรุ่งนี้ตามต่อนะครับมา ก็น่าจะเป็นตัวที่ไม่มานะครับก็รูดรูดศูนย์อยู่แล้วนะง่ายๆนะ รูดศูนย์บนล่างนะครับจบแล้วก็ตามเพิ่มทุนนะครับห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทเจ็ดเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะมีเลข นี่ใหม่แล้วนะครับอ่าสามสองเห็นไหมมันก็อยู่สองสามนะสองสามสองห้าสองแปดเนี่ยชุดนี้ก็ถึงบอกว่าชุดนี้ ระวังมาอีกแล้วนะครับ สองสามสองห้าสองแปดนะ นะครับโอเคนะ วิธีจำก็เนี่ยนะครับเอาใหม่เขียนดีๆตัวกลับด้วยนะไม่ได้อย่าลืมกลับเราต้องกลับอยู่แล้วนะสามห้าแปดที่จำนะโอเค สามห้าแปดกับหนึ่งสี่เจ็ดนี่สูตรผมมีแค่นี้นะกินได้ตลอดเลยนะครับ อย่างวันนี้เห็นไหมครับอีกทีหนึ่งสามสี่ สามหนึ่งก็ก็สามเจ็ดไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ยเป็นเลขชุดมหัศจรรย์ นะครับอ่านะครับ โอเคนะ แล้วก็ดึงเมื่อกี้เมื่อกี้ก็จะมีแปดศูนย์กับสามสองที่น่าสนใจนะโอเคสามสองกับแปดศูนย์ น่าสนใจนะครับ แล้วก็เพราะว่าวันนี้ไม่มีแปดนะครับบนไม่มีแปดนะครับอ่าก็น่าจะน่าจะเป็นแปดศูนย์อะไรประมาณนี้นะน่าจะนะ แล้วก็มีวันหนึ่งที่เขาดึงมานะครับ อ๋อเมื่อกี้เจ็ดสาม เจ็ดห้าเจ็ดแปดนะครับเนี่ยมันดึงมาจากวันที่ยี่สิบสองนะครับวันที่ยี่สิบสองก็จะมีเลขคล้ายๆกับวันที่วันที่สามนะครับ เหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวดูให้นะ นะก็จะมีหนึ่ง มีสามสี่นะครับที่ตรงกันนะเฉพาะที่ตรงมีสี่หนึ่ง นะครับเนี่ยมีสองอันนะครับ แล้วก็เดินจะดูต่อนะครับที่ก็มีสองแปดนะอันนี้คือผลที่ยี่สิบสองนะที่มันยังไม่มา ที่มันยังดึงมาไม่ครบนะสองแปดเห็นไหมมันก็จะมาเข้าชุดสองห้าสองสามสองแปดอีกนะครับ เลขสามตัวหกสองแปดนะครับ แต่อาจจะเปลี่ยนหลักร้อยนะไม่รู้นะ แต่ก็ซื้อตัวเก่าไปนี่แหละมันก็ออกแต่ตัวเก่านี่นะครับ แต่ถ้าสังเกตก็มีก็ก็มีเปลี่ยนหลักร้อยนะเปลี่ยนหลักร้อยสองแปด โอเคนะครับแล้วก็จะมีศูนย์ห้ามาศูนย์ห้าศูนย์ แปด ครับศูนย์สามนะครับถ้าใครชอบศูนย์ก็ลองดูก็รูดจบนะครับศูนย์ห้าเป็นเลขตามไหมครับ เดี๋ยวก็มาครับไม่เกินสองวันนี้ มาแน่ครับศูนย์ห้า เลขที่ออกบ่อยๆก็จะมีพวกหกเจ็ดศูนย์ห้าหกหกถ้าเป็นเบิ้ลนะนะแล้วก็แปดแปด ช่วงนี้อ่าช่วงนี้เบิ้ลเว้นไปก่อนนะครับเบิ้ลนะครับ เบิ้ลเพราะว่าเบิ้ลจะมาวันเสาร์ ถึงวันอังคารนะหมดเขตมันแล้วนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะมันหมายถึงว่ามาบ่อยนะครับเสาร์ถึงอังคารเช่นอังคารที่ผ่านมาก็มีสามเบิ้ลเลยนะครับประมาณนั้น โอเคนะก็ออกมาตลอดเลยนี่ครับเบิ้ลนะ วันนี้วันพุธแล้วนะครับ โอเคนะ แล้วก็สูตรศูนย์ก็มานะครับตามได้เลยนะครับ โอเคเมื่อกี้วันที่ยี่สิบสองมีห้าเจ็ดนี่ไงห้าเจ็ดมันก็คือเจ็ดห้า ที่บอกนะครับมันก็จะไปอยู่ในชุดของวันนี้ที่ออกก็คือ เจ็ดสามเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดวิธีจำก็คือสามห้าแปดนะครับ สามห้าแปดข้างหน้าจะเหมือนกันหลักสิบอย่าลืมกลับนะครับ แล้วก็อย่าลืมทิ้งอย่าอย่าทิ้งตัวเก่าเจ็ดสามมันจะไปเป็นสามเจ็ดก็ออกบ่อยนะครับ โอเค เราอาจจะเอาตัวนี้ไปเป็นของรัฐบาลก็ได้นะครับ ถ้าชอบ ก็อาจจะออกมาเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับหรือตัวนี้ก็ได้ ออกไปแล้วนะครับ นะครับยาวไปถึงรัฐบาลเลย รัฐบาลมันก็มีเจ็ดอยู่แล้วนะครับง่ายๆนะก็รูดจบ โอกาสที่จะมีเจ็ดมานะครับรัฐบาลก็ให้ไปแล้วนะ หนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดรูดนะครับจบบนนะบน นะครับเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วก็รีบเลยครับเดี๋ยวก่อนที่มันจะอั้นนะครับ บางไว้เปิดแล้วนะครับบางไว้เปิดแล้ว วันที่สี่อ่าวันที่สามเอาวันที่หนึ่งมาออกวันที่สองก็น่าเอาวันที่สี่ก็น่าจะวันที่สองมาออกนะครับก็จะมีชุดที่น่าตามจะกลับมาอีกก็เป็นตัวนี้นะครับ แต่ช่วงนี้ก็เบิ้ลยังไม่รู้นะครับอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับชุดนี้อาจจะกลับมานะครับโอเคนะ อันนี้แล้วแต่ชอบด้วยนะครับ แต่ก็ที่บอกเบิ้ลมันจะอยู่ในช่วงของ อ่าเสาร์ถึงอังคารนะ อันนี้ก็ลองดูเผื่อๆไว้นะถ้าไม่ใช่เบิ้ลก็จะเป็นหกเก้านะครับ โอเคนะครับก็พอดีเราออกเลยนะครับฮานอยลามาฮานอย อ่าฮานอยก็เอาลามาออกเหมือนกันเช่นกันนะครับโอเคก็ยังน่าสนใจอยู่ไม่ใช่เบิ้ลนะครับถ้าตัดเบิ้ลออกนะครับโอเคนะครับลองดู นะครับประมาณนี้นะขอบคุณมากนะครับที่ ที่รับฟังนะครับ โอเคมากนะครับขอบคุณมากทุกท่านครับสวัสดีครับ